สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้ะพี่น้องยายสุ่มสิพามาเบิง นางเอกแคะ <laughs> กระเจี๊ยบเตี้ยยายสุ่ม ปลูกจังไดได้2 คืบพี่น้องเบิ่งยายสุ่มสิคืบให้เบิ่งเด้อว่าต้นนี้เพิ่นความสูงเพิ่นเท่าใดหนึ่งสอง 2 คืบพี่น้องปลูกกระเจี๊ยบได้2 คืบ เขาปลูกต้นใหญ่ต้นยาวสูงอาลาด ยายสุ่มปลูกกระเจี๊ยบแคะ เบิ่งดอกเพิ่นงามบ่ ดอกเพิ่นก็งามงาม หมากเพิ่นก็งามงามเบิ่ง ยายสุ่มขออนุญาตถ่ายเป็นภาพ ทำเป็นปกได้นะเนี่ย นางงามคักพี่น้องเอ้ย แต่ว่านางเตี้ยเตี้ยตื่นตดปลดตื่นหมอ เน้นนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์แม้แต่หญ้าต้นนี้ปกติเพิ่นสิต้นใหญ่นี่ก็ยังเตี้ยนำนี่พี่น้อง พุ่นเห็นบ่ นางเตี้ยเบิดสุต้นพุ่น พุ่น <laughs> ยายสุ่มสิให้เบิ่ง นางเตี้ยเบิด มาพาถอนหญ้าออกให้นางเนี่ย ความสวยงาม ถอนหญ้า ถอนหญ้าออกให้นางก่อน ถอนหญ้าให้นางก่อนนะคะ นางแคะ กระเจี๊ยบแดง ต้นเตี้ยๆเบิ่ง เนาะยายสุ่มสิให้เบิ่ง ว่านางเตี้ยส่ำใด เบิ่งดอกงามความสวยงามของนางอ่ะสวยจริงๆ บอกเลยว่านางสวยมาก ดูตาเปล่านะ นางสวยจริงๆ ตกหญ้าให้นางก่อนเดี๋ยวค่อยมาลกพี่น้อง ยายสุ่มถ่ายคลิปแล้วยายสุ่มก็สิมาลกให้นางต่อเนาะจ้ะ ลกหญ้าออกให้นางก่อน นางสวยสวย คือกระเจี๊ยบแดง <laughs> ต้น 2 คืบ <laughs> เดี๋ยวหมากสิได้ต้มอยู่ได้นี่ <laughs> น้ำกระเจี๊ยบแดง ปลูกกินเอง แต่นางเตี้ยปะ เดี๋ยวสุ่มสิไปเก็บบักแตงก่อน เก็บบักแตงแล้ว ยายสุ่มจั่งสิมาหลกหญ้าให้นางต่อ แตงมันจะแก่ มีอยู่สี่ลูกนี่แหละพี่น้อง เน้นนะคะ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ จันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ หรือปี 2024 โอ้ย ดอกบักอื้อ บักอื้อปลูกกินดอก บ่แม่นปลูกกินหมาก มาเก็บแตงกัน เก็บแตง แตงกำลังกินพอดีเลย สองลูก นี่เนาะ เก็บแตงนำยาย จ้ะ เนี่ย ลูกนี้ก็งามอยู่เด้อ ถึงตูดสิสวยแหน่จักหน่อยก็อย่ามันล่ะ พุ้นลูกหนึ่ง นี่เนาะ พุ้นลูกหนึ่งก็ปลูกก็เก็บ นี่ลูกหนึ่งก็เก็บ เดี๋ยวให้ยายสุ่มวางตะกร้าใส่ก่อนเนาะจ้ะ ลูกหนึ่ง ห้อยโทงเทง มาลงตรงนี้ โอ๊ย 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 เอานางขึ้นก่อน กลับมา เอานางกลับมาพันลำต้นนางคือเก่าก่อน นางตกไปไกล ลูกหนึ่งพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวนางสิแก่ เก็บออกไปใส่ตู้เย็น มื้อนี้อาจสิตำกินเที่ยงนี่ล่ะพี่น้อง ตำแตงกินข้าวเที่ยง แต่ว่าก็มีอีป่นอีปูอยู่ดอกล่ะว่า ไปกินกับป่น ช่วงเช้ากินกับป่น ช่วงเที่ยง ตัวนี้หน่วยนี่เริ่มแก่แล้วพี่น้อง นี่ คันออกลายเนี่ย แนวนี้ยายสุ่มบ่มัก ยายสุ่มออกมักแบบลูกนี่จ้ะ นี่ มักลูกนี่ มันออกมนๆ จั่งซี้ มันสิอ่อนดี จิ้มน้ำพริกมันอร่อย ถ้าลูกออกมนๆ แบบนี้ สุ่มกับพาส้มคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เนี่ย บักหยังเกาะ บักฟักหอมลูกกลมๆ นั่นไหมพี่น้อง ลูกกลมๆ ฟักหอม เขาเรียกฟักหอมลูกกลมๆ อ่ะ ที่เขาแบบปลูกแก่ เขาไม่ได้กินลูกอ่อน นี่เห็นไหม ออกลูกแล้ว เนี่ย ฟักหอมยายสุ่มออกลูกแล้ว ลูกแรก ลูกเรื่องจะนางสิจับบ่เด้อ ยายสุ่มเอาขึ้นไปนำกันกับข้างบัก ขึ้นไปพร้อมกับข้างบักบวบ บ่ฮู้ว่านางสิเป็นแนวไหนเด้อจ้ะ ขึ้นไปกับเทิงข้างบักบวบ บักบวบก็ใบหลายหลาย มันต้องตัดใบไหมเอ่ย มีผู้รู้ กูรูผู้รู้แนะนำยายสุ่มได้ คอมเมนต์ยายสุ่ม บอกยายสุ่มหน่อยเนาะ ว่าเราต้องเอาใบออกด้วยไหม ใบเขาเยอะจริงๆ ใบหลายหลายพี่น้อง บวบหอม ลูกสั้นๆ นั่นไหมจ๊ะ บวบหอมลูกสั้นๆ ยายสุ่มต่อข้างเพิ่นออกมาทางข้างนี่อีก เดี๋ยวเพิ่นก็คานเครือมาดอกพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็คานมาเนาะ เห็นบ่ ต่อให้ส่ำใดนางก็ไป ขนาดบ่ให้ไปนางยังไปเด้ อุ๊ย นี่ ยายสุ่มเฮ็ดอันยอดนางหักมื้อวานนี่ เอาข้างใส่ให้นางแล้วเฮ็ดน้องยอดนางหัก <laughs> ยอดนางหัก ไอ้ที่เราทำให้ก็ไม่มานะ ก็จะไปแต่กำแพงเด้อ ดูสิ ดู ดูนางตั้งหน้าสิไปกำแพงพุ้น กดดันให้นางมาทางพี้ เอาเบิ่ง โอ้ พุ้นบักฟักยายสุ่มขึ้น ออกแล้วสองหน่วย แต่ว่าสิจับบ่หั่นล่ะประเด็นมัน มันต้องฉีดยาด้วยไหมคะคุณ ถ้าใครรู้แนะนำยายสุ่มหน่อยนะ บ่แม่นว่ามาแหงนหน้าขึ้น งูเขียวผาดอาดลาดอยู่กับไอ้ยาเด้ มาส่องเบิ่งหยังพี่น้อง ยายสุ่มพามาส่องทางใต้นี่ มาเบิ่งบักบวบ ว่ามันสิมีบ่ เพราะเพิ่งเก็บไปลูกหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องจ๋า ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มหน่อยเด้อจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งดำให้ยายสุ่มแหน่เด้อจ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ